ครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิพากันไปเอาหยังไปหยังก่อนนี่
ไปเอาคันใด
โอ้บันไดบันไดเพิ่นสิมาต่อไฟ มาต่อไฟให้คุณยาย ไป ไปบ้านตัวน้ำเด้อจะเข้า
ครับ
พา เอฟ ซี เพิ่นไปเบิ่งบ้านนี่
ผู้สาวผู้ชาย
ฮะ
ผู้สาว
บันได
ผู้ชายเหรอ
เออ ไอ้ตั้งสิพาไปเอาบันไดสิพาส้มบ้านดงสารน้ำพี่น้องบ้านนี่ บ้านดงสารนี่ทางมาทางบ้านพอเด่นเด้อนี่เด้อ ทางบ้านพอเด่นทางบ้านน้องตั้งนี่ละ ไปเอาเฮียนผู้ใด
ฮะ
เอาใน
เอา เงี้ยนั่นยาก
อ๋อเอาเฮียนยาน้องเฮียนเฮียนยาน้องตั้ง
ครับ
ครับนี่คือทาง เขาในบ้านเด้อบ้านพอเด่นกับบ้านน้องตั้งอยู่นอกทง อยู่นอกหมู่ อันนี้ก็มีบ้านเพิ่นมาปลูกไม้แล้วนี่ อยู่นี่หลังนึงเพิ่นก็เริ่มออกมาสิออกมาหลายแล้วครับ น้ำมันท่านได้เติมเที่ยวไปละหำแต่พอเด่นเติม
เติมเติมห้าสิบบาทมือว่านบ่
เออ เบิ่งเรื่อยได้นะมันจะได้ยาง <laughs> บ่เบิ่งก็ได้ ครับพาพี่น้องเที่ยวชมบ้านดงสารบ้านนี่หมู่บ้านดงสารจะเป็นไดเออ เอออันนี้บ้านดงสารเด้อพี่น้องเป็นจังซี่ละ หมู่บ้านที่พอเด่นอยู่ บ้านน้องตั้งอยู่น้องตั้งเกิดเกิดอยู่นี่เด้เนาะ
ครับ
น้องตั้งเป็นคนอยู่นี่เกิดอยู่นี่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บ้านดงสารทางพุ่นออกไปบ้านผมละ เลี้ยวไปแล้วนี่ สิพาไปเที่ยวชมบ้านน้องตั้งพี่น้องมื้อนี้ มันมีโอกาสเข้ามาแล้วก็สิพาเที่ยวเที่ยวชม บ้านน้องตั้งบ้านดงสารเด้อพี่น้องเด้อนี่ ผู้ลางคนก็อยากเห็นเนาะว่าบ้านดงสารเป็นจังไดบ้านดงสาร ประเด็นก็มากับคิวคิวสวัสดีครับ
เอ้ยครับ
อืมน้องคิวสวัสดีครับแล้ว ครับ
บันไดบ่
เดี๋ยวชมไปเรื่อย
บันไดบันไดอันพวกพับได้อัน มันไปวะ
โอ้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 
ทั้งตัวมันไม่ได้ใส่สูงเนาะ
ครับ
บันไดเฮียนมันต่ำอยู่ ครับ
อันพวกพวกพับได้
อันนี้ก็กบบักเงี้ยวเด้อพี่น้อง กบบักเงี้ยวบ้านดงสารนี่กบบักเงี้ยวหลาย ครับเอาเบิ่งทางหลังนํ ครับบ้านดงสารอ่าเบิ่ง พี่น้องพาเที่ยวชมบ้านดงสาร ในบ้านเพิ่นก็ปลูกไม้ ฝนตกมื้อเช้านี่พี่น้องเลยมีน้ำหง ฝนตกอันนี้เฮียนผู้ใหญ่บ้านครับเฮียนผู้ใหญ่บ้าน ครับถ่ายทำไป อันนี้บ้านไผเนี่ย
บ้านผมแหละครับ
เออนี่บ้านน้องตั้งเด้อพี่น้องสิพาชมบ้านน้องตั้งวันนี้จอดเอ็ดอ่าไปอีกคิวลง นี่คือบ้านหนองสารนะครับอันนี้ป่ายาง นะครับโอ้บกม่วงบกม่วงก็หลาย คนทะลังทำสวนครัวอยู่ เที่ยวชมบ้านน้องตั้งนี่นะครับบ้านน้องตั้งเด้อ พี่น้อง พาเที่ยวชมบ้านเรา อ่าเบิ่ง นี่ครับบ้านน้องตั้ง พา เอฟ ซี เพิ่นมาเบิ่งบ้านน้องตั้งเพิ่นอยากเห็น มีผู้ใดอยู่เฮียนบ่ล่ะ
ยายครับมียาย
คุณยายสวัสดีครับ ครับผมโอ้พาอันมาเที่ยวเบิ่ง เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นบ้านน้องตั้ง ว่าเป็นจังไดอยู่นำคุณยาย
จังซี่ล่ะ
คุณยายสบายดีบ่ครับ
เออสบายดีอยู่
เออนี่
ยากไปยากมายาก
ย่างไปยากมายากเออเป็นนี่จังไดเนี่ย
เออ
ย่างมันเป็นจังไดย่างบ่ไหวบ่จังได
โอ้
ฮะ
เอา
ฮะ
เออผู้ใดเนี่ย
ยากไปอยู่ล่ะมันถึงไง
หามา หามา
หลานบ่หลานบ่
เออหลาน
มินมิน หามาเร็วเร็วเร็ว
เออ
อืม
อะ
เร็ว มานี่เร็ว
ตั้ง
ครับ
เงินในหลานเนี่ย
อ่ะตังเอา
เออ
เอาตังเอาเอาตังก่อน สวัสดีครับก่อน
<laughs> คือเว้าไทย
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับเออ
อ่า
นี่ก็คุณยายของน้องตั้งเด้อครับนี่เด้อที่ ผู้คนออกทีวีนั่นล่ะ อ่า มาตั้ง คุณยายเนี่ย
เอายาย
อืมขอบคุณหลายๆค่ะ
คุณยายพ่อได้ซื้อหวานซื้อยาครับผม ลูกหลานก็บ่มีดอกอือก็พ่อได้ให้ใส่ซะ
อืมคือกันนั่นนะ
เบอร์สองมาใส่
หือ
เบอร์สองมาใส่
คุณยาย
แต่ใส่พูดสิ
อืมเรื่องเนี่ยง่วงบ่
เรือไปเคียงมาละคือ
คุณยายอยู่กับผู้ใดครับเนี่ย
ลูกครับอันนี้แล้วลูกหลานนี่ล่ะ
ไอ้มงคล
อ๋อ
มันอยู่
ด้วยสะ
ลูกหลาน
กับแม่มันไปใส่บุกคน
อืม
อ่าเร็ว
อืม
เมียน
สิย่างไปไสละบัดนี้
เมียน เมียน
ครับเด้อบ้านบ้านอันขอชมวิวหน่อยเด้อยาย
เออ
เออขอชมวิวบ้านน้องตั้งเนี่ยแต่ก่อนคุณน้องตั้งอยู่นำคุณยายนี่เด้อครับพี่น้อง
แต่ก่อนก็ยังบ่ได้เสริมเหล็กเสริมหยังหรอกครับแต่ก่อนอยู่แบบมันหก
เออ เออ เออนี่ล่ะนี่ล่ะ
อยู่แบบเอ่อคน บ่มีนะครับ
เออ
มีแค่ ไม้แค่นั้นมาเฮ็ดนะครับ
อ๋อครับ
ครับ
นี่คือบ้านคุณยายแต่ก่อนน้องตั้งอยู่นี่
ครับ
ครับ เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็น
แต่ก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะครับไปหาแต่กิน
เออ เออเพิ่นไปหาอยู่หากิน <coughs> ตะกี้น้องตั้งอยู่นี่เด้อพี่น้องนี่ก็มาให้พามาเบิ่งเลยเด้อคุณยายเพิ่นอยู่ผู้เดียวตอนนี้เพิ่นอยู่กับกับลูกเนาะ กับลูกชายบ่
อืมลูกลูกกับนั่นพี่ชายบักกะนั่น
เอออยู่กับพี่ชายน้องตั้งอัน
อืม
เรามีมีพี่น้องกี่คนน่ะน้องตั้ง
แต่ท่านนี่เขาเนี่ยละสองคน
มีสองคนเนาะอัน
อืม
ผู้อ้ายนี่ก็ได้เมียแล้วเนาะได้ลูก
เออเดี๋ยวลูกเพื่อน
ได้ลูกผู้หนึงได้เมียผู้หนึงอัน
อืม
เมียก็บ้านเดียวกันนี่บ่
หมอบ้านอื่น
โอ้เพิ่นอยู่บ้านอื่น
จักไปแง่ไข่มดแดงหรือไปหยังบ่
เออ ยายนอนนี่บ่ข้างนอกนี่บ่
เออนอนข้างนอกเลย
เออฮ้อนบ่ยายน่ะ ฮ้อนบ่
โอ้ยฮ้อนอยู่สองมื้อ
ฮ้อนได้สองมื้อเนาะมื้อนี้ไข้แน่ฝนตก
มื้อนี้ไข่แน่ฝนตก
อัน
อืม
อันมีมันไผมีขั้นใดไหม
อืม
ขั้นใดแบบพับได้ไหม
น้ำบ่เสี่ยงเลยบันไดแบบหกเลย
บ่ เพิ่นสิให้ยืมบ่
แล้วไปยืมเบิ่งนั่นแล้วของหัน
อืม ต้องตั้งหาอันบันไดเพิ่นจะไปติดไฟเฮียนเพิ่นไหม
บ่
โอ้
เฮียนไฟเฮียนเพิ่นบ่ฮู้สิติดไฟอันหลอดยาวให้เพิ่นบัดนี้
ไปติดไฟ อืม
ติดไฟหลอดยาวให้เพิ่นให้เพิ่นนั่นเห็นหุงกว่าเก่านะแม่
อืมก็จ้างมันพร้อมกันเลยตัวไป
เออ
ยืมบันไดไปเฮ็ดอันนี้ข่อยนะ
มีคนเฮ็ดให้อยู่มีคนเฮ็ดซอยอยู่
เออ
โอ้ เออ ไปยืมเอาตั้งก็บอกเมียมายืมมันผู้ใหญ่
อืม
มึงผู้น้อยเขาบ่อยากให้ติ ทำนั่นน่ะ <laughs> เขาบ่อยากเสียเล็กน้อยเล็กๆ
<laughs> เออ
ใช่แล้ว
อืม
เออ จังซั่นเด้อคุณแม่เด้อขอบคุณหลายเด้อครับเออขอบคุณครับอืมไปเข้าบ้าน
เออขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับก็พาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อนี่เด้อบ้านน้องตั้งสมัยก่อนเราอยู่นี่ล่ะ คุณยายเลี้ยงเออแล้วไปเบิ่งหลังบ้านเราจักหน่อยก่อน แล้วยางอ้อมบ้านหลังเฮาเออ นะครับบ้านน้องตั้งเด้อ นี่ก็ห้องน้ำแม่นบ่ห้องน้ำเรา เออข้างหลังเพิ่นก็เฮ็ดสวนครัวบ่ เออ นี่ครับ โอ้เพิ่นมีเขามีของงัวเลี้ยงควายเขาเลี้ยงงัวนั่น
นี่
เห็นบ่
อันงัวครับ
เลี้ยงงัวเออเออ โอ้ยหมามาหลายแต่ตรงนั้นครับ
ครับ
นี่บ้านคุณยายเด้อสมัยก่อนน้องตั้งอยู่นี่แหละครับบ้านน้องตั้ง
หมานี่มันบ่คุ้น
มาถ่ายทำ อืมไป มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง เอฟ ซี เพิ่นเรียกร้องมาหลายเพิ่นอยากเบิ่งเฮียนน้องตั้ง แต่สมัยก่อนเพิ่นอยู่นี่นำคุณยายนี่ เดี๋ยวนี้เราก็ไปอยู่นำคุณแม่จันลาแล้ว วันนี้เราก็ได้รถสามล้อใหม่แล้ว ครับ เออ
นี่แหละครับคันหากิน
เออสมัยก็สมัยก่อนเราขี่รถคันนี้
ครับ
ว่าเออวันนี้เรา
อ่าเลยให้อ้ายเพิ่นขี่
เออเอาไว้อ้ายเพิ่นขี่อ่า ครับเออ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง บ้านคุณยายครับ บ้านน้องตั้งสมัยก่อนเราอยู่นี่ละ หน้าบ้าน
เบิ่งแม่นยาก็ได้
นั่นยา
คันคันใด
ยา
ครับแต่ว่ามันสิเป็นอันอันคันใดแบบใหม่นะ
ยา เออ
ได้อยู่ดอกเนาะ
แบบไม่มันอันค้ำได้บ่ล่ะ
ได้อยู่ดอกนะครับ
ครับอืม มาเบิ่งฟังนี่บัดนี้พี่น้อง ครับ นี่เด้อบ้านน้องตั้ง เอฟ ซี ผู้เพิ่นถามมาหลายเพิ่นอยากเห็นเฮียน น้องตั้งนี่ล่ะครับ ไปเฮาไปต่อบัดนี้พากันหาบันได
ก็นั่นน่ะคิดแต่ไม้ไผ่นะครับ
เออแต่ไว้แต่ก่อนมีแม้แต่ไม้ไผ่บ่เออบัดบัดนี้เพิ่นเลยเปลี่ยนไม้ใส่ไม้อ๋อครับ
ครับ
เด็ด
ไปเคลื่อนเคลื่อน
เด็ด
โอ้ใส่เสียงเถอะเนาะลูกพี่ มันเดียวได้บ่ล่ะครับดึงมาอีกบ่
ได้อยู่ดอกครับ
เออ ไป <coughs> พาชมบ้านดงสารนะพี่น้องบ้านบ้านดงสารมาเบิ่งบ้านน้องตั้งแล้ว เลี้ยวจอแท้อันที่บิดบ่ละเซาน่ะ ไปบิดเอาดิ ครับพาชม บ้านน้องตั้งโอ้ฟืนเพิ่นเอาฟืนมาหลายพี่น้องบ้านนี้ครับ วิถีชีวิต ครับพาเที่ยวชมบ้าน ดงสาร ขายยังเนาะครับ สวนผักสวนครัว ครับ ออกทางเก่าครับ ครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่นี่เด้อพี่น้องเด้อ จังชมคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ